กิจกรรมครบรอบ 11 ปีมีอะไรรอเราอยู่นะครับ สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Aunz Channel นะครับผมก็วันนี้นะครับผมจะพาทุกคนมาดูนะครับ เกี่ยวกับกิจกรรมครบรอบ 11 ปีนะครับ ว่ามีอะไรที่กำลังรอเราอยู่ โอเค อย่างแรกเลยนะครับ ผมได้เห็นประกาศนะครับผมใน preview จากผู้พัฒนานะครับ เขาบอกว่าฉบับนี้นะครับเป็นฉบับที่ 2 นะครับ ที่เขาบอกว่าวันนี้พวกเรามาพร้อมกับตอนที่ 2 ของอัปเดตครบรอบ 11 ปีที่เคยแจ้งไว้ใน preview จาก ผู้พัฒนาฉบับก่อนหน้านี้นะครับผม เขาบอกว่าหนึ่งใน ความสุขของพวกเรา ในช่วงนี้คือการได้ติดตามความเห็นคิดเห็นต่างๆของเหล่า summoner หลังปล่อย preview จากผู้พัฒนา การปรับปรุงสงครามการยึดครองที่แจ้งไปก่อนหน้านี้ได้ถูก นำมาปรับใช้แล้วในซีซั่น 18 อันนี้จะเป็นพวก สงครามยึดครองนะครับเกี่ยวกับ Guild War นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าเขาเพิ่มอะไรมาบ้างนะครับ อย่างที่เห็นเลยนะครับ อันนี้เพื่อนๆจะเห็นว่าเขาเพิ่ม บอสปัตตภี บอสไม่ใช่ว่าปัตตภี3หัวนะครับ จะเป็นธาตุน้ำ ไอไฟน้ำลมนะครับผม เรามาดูกันเลยนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับผม ผมสนใจตรงที่นี่แหละครับ มีไฟน้ำลมนะครับ แล้วก็มีโอกาส drop หินพวกนี้ด้วยกันนะครับผม โอเค เขาบอกว่าเพิ่มบอสธาตุไฟน้ำลมในรอยแยกจู่โจมหรือว่า3หัวนั่นแหละ จะมีการเพิ่มบอสไฟน้ำลมในรอยแยกจู่โจมนะครับ และแยกเซตหินลับ drop ตามธาตุของบอสเพื่อให้สามารถฟาร์มหินลับของเซตที่ต้องการได้ง่ายขึ้น จะมีการแยก จะมีการเพิ่มบอสในรอย จะมีการเพิ่มบอสธาตุไฟน้ำลมในรอยแยกจู่โจม และแยกเซตหินลับ drop ตามธาตุของเราอ๋อ จะทำให้เราฟาร์มหินลับได้ง่ายขึ้นนะครับเพราะเกิดสมมติว่าอยากฟาร์ม EX ก็ต้องไปฟาร์ม หินลับ EX ก็ต้องไปฟาร์มกับธาตุไฟ ถ้าอยากฟาร์ม Swift ก็ต้องไปฟาร์มกับธาตุน้ำอะไรประมาณนี้นะครับผมที่ผมเข้าใจนะ เขาบอกว่าเรากำลังพิจารณาสมดุลชุด skill ของบอสแต่ละธาตุ โดยมีเป้าหมายให้ระดับกลยุทธ์ที่ต้องใช้อยู่ในระดับเหมาะสม เพื่อลดภาระในการเตรียม ทีมจู่โจมสำหรับบอสแต่ละธาตุนะครับผม ปีศาจแห่งความวุ่นวาย คิจาคาจู จะยังคงเป็นบอสจู่โจมไร้ธาตุและ drop หินลับทุกเซตเช่นเดิมอ๋อ ก็คือยังมี3หัวที่แบบไร้ธาตุแล้วก็ drop ทุกเซตเหมือนเดิมนะครับ แต่อันนี้เขาจะเพิ่มมาอ๋อ ด้านล่างนี้คือภาพชุด skill ของบอสแต่ละธาตุและ เซตหินลับที่ drop นอกเหนือจาก skill เลชฟูโลด้านล่างแล้ว skill อื่นๆจะเหมือนกับ คิจาคาจูในปัจจุบันนะครับ นอกจาก skill นี้แล้วนะครับ Rage Full ด้านล่างนี้แล้วนะครับ ก็จะมี นอกเหนือนั้นนะครับ จะ skill เหมือนกับ3หัวทั่วไปเลยปกติ ต่อไปนะครับ เรามาดู skill กันนะครับ Effect skill ของ Effect skill Rage Full นะครับผม Rage Full เป็นปัจจุบันนะครับ ปีศาจแห่งความวุ่นวายคิจาคาจูนะครับ skill นี้จะเคี่ยวกราดเมื่อไรก็ตามที่ถึง turn ของศัตรูและ skill ทำงานอัตโนมัติเมื่อเกรี้ยวกราดครบ 16 ครั้ง จะปลดเอฟเฟกต์เสริมพลังทุกอัน จากนั้นจะโจมตีศัตรูทุกตัวและสร้างความเสียหาย และฟื้นฟู HP ตามจำนวนเอฟเฟกต์เสริมที่โดนปลดออก พลัง การโจมตีนี้ยังทำให้ศัตรูทุกตัวมึนงงและเพิ่มพลังโจมตีของบอสอย่างถาวร ว้าว ก็คือว่าถ้าเกิดบอสคำรามครบ 16 ครั้ง นะครับ บอสจะปลดเอฟเฟกต์เสริมพลังทุกอันนะครับ แล้วก็ จากนั้นจะโจมตีเราทุกตัวนะครับ แล้วก็ฟื้น HP ตาม เอฟเฟกต์เสริมที่ปลดออกนะครับ แล้วก็ยังทำให้เรามึนงงอีก แล้วก็จะเพิ่มพลังโจมตีของบอสนะครับ อย่างถาวรนะครับ อันนี้เป็นเปลี่ยนไปตามธาตุนะครับ อันนี้คือ skill ของทุกธาตุเลยที่ต้องมี อันนี้ปัจจุบันเปล่าวะ อันนี้น่าจะเป็นปัจจุบัน หรือเปล่าเดี๋ยวผมขออ่านทำความเข้าใจแป๊บนึงนะ เรามาดูบอสที่เป็นธาตุไฟนะครับ อสูรเพลิงแดงคิคาจูนะครับ อ๋อ อันนี้คือ เดี๋ยวผมค่อยมาสรุปแล้วกัน จะเกรี้ยวกราดเมื่อไรก็ตามที่ ถึง turn ศัตรู และ skill นี้จะทำงานอัตโนมัติเมื่อเกรี้ยวกราดครบ 12 ครั้งนะครับ จะเปิดเอฟเฟกต์เสริม พลังทุกอันด้วยการคำรามเสียง จากนั้นจะโจมตีศัตรูทุกตัวเพื่อสร้างความเสียหาย และความเสียหายต่อเนื่องเป็นเวลา 2 turn ฟื้นฟู HP ตามจำนวนเอฟเฟกต์เสริมพลังที่ปลดออกทำให้ศัตรูทุกตัวมึนงง อ๋อ อันนี้จะเหลือ 12 ครั้งนะครับ ถ้าเป็นธาตุ ไฟ จะเหลือ 12 ครั้ง ถ้าเป็นธาตุน้ำก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ 12 ครั้งนะครับ ปลดเอฟเฟกต์เสริมพลังทุกอัน แล้วก็จะสร้างความเสียหายและลดเกจโจมตี และฟื้นฟู HP ตาม เหมือนกันหมดนะครับ เพียงแต่ว่าสีแดงนะครับธาตุไฟจะเป็นความเสียหายต่อเนื่อง ธาตุน้ำจะลดเกจโจมตี และธาตุลมนะครับจะขัดขวางการฟื้นฟู HP เป็นเวลา2 turn นะครับผม อันนี้คือแต่ละธาตุนะครับผม ส่วนอันนี้เนี่ย อันนี้คือปัจจุบันคือไอตัว3หัวธรรมดานะเพื่อนๆที่เราฟังมันอยู่นะครับ มันจะครบ16ครั้ง แล้วมันจะ ปลดเอฟเฟกต์ออกนะครับ ต่อไปเรามาดูข้อมูลการ drop หินลับนะครับผม หินลับนะ ธาตุไฟนะครับจะ drop ลายลักษณ์ ต่อสู้ ทนทานฮึดดุเดือดนั่นไงอย่างที่ผมเดาเลย แล้วก็เพิ่มพูนนะครับสิ้นท่าอดทน แล้วก็แวมไพร์ นะครับส่วนธาตุน้ำนะครับจะไร้ลักษณ์พิทักษ์ พลังปณิธาน ดาบแม่นยำฉับไวเฮ้ยทำไมผมเดาแม่นอย่างนี้วะ แล้วก็สมาธินะครับ แล้วต่อไปเป็นธาตุลมนะครับจะมีโต้กลับลายลักษณ์มีทุกอันนะครับสังเกต จะมีโต้กลับพิฆาตทำลายโทสะผนึกลงทันแล้วก็เกราะ ประมาณนี้นะครับ สำหรับ หินลับที่จะ drop ให้เรานะครับผม ต่อไปจะเป็นการปรับปรุง การใช้หินลับและอัญมณีนะครับผม ปรับปรุงยังไงเอ่ย ปรับปรุงยังไงเอ่ยเรามาดูกันนะครับปรับปรุงการใช้หินลับและอัญมณีนะครับ เขาบอกว่าพวกเรามีแผนที่จะปรับปรุงให้สามารถใช้หินลับและหินอัญมณี สำหรับคุณสมบัติประเภทเดียวกันได้หลังจากนั้น โดยที่ค่าสถานะที่ขยายเพิ่มไว้ ด้วยหินลับไม่หายไป เพื่อให้การใช้งานหินลับและอัญมณีสะดวกยิ่งขึ้น ผมว่าแบบนี้ดีเลยนะครับ ยกตัวอย่างนะครับอันนี้ผมขอสรุปข้อมูลให้ฟังก่อนนะครับเขาบอกว่าเขาอยากจะปรับปรุงนะครับเวลาเราเปลี่ยนออฟนะครับเวลาเราใช้อัญมณีเปลี่ยนออฟสมมติว่า หินออฟ speed ผมบวกไว้แล้วบวกหลังไว้แล้ว5นะครับแต่ทีนี้พอเราเปลี่ยนออฟเป็นอย่างอื่นนะครับที่เราเสริมไว้อะมันจะหายไปนะครับผมอันนี้เขาอยากปรับให้มันไม่หาย อันนี้เขาบอกว่ายกตัวอย่างเช่น หากใช้หินอัญมณี คุณสมบัติรอง speed เป็น 7 แล้วใช้หินลับขยายเพิ่มอีก 5 speed ของ rune ดังกล่าวจะเป็น 12 นะครับ จากนั้น หากเราใช้ อัญมณี speed เกรดตำนานเพื่อเปลี่ยน speed เป็น 10 นะครับ ปัจจุบันค่าสถานะส่วนที่ขยายเพิ่มไว้ จะหายไปใช่ครับ เช่น และ speed จะเปลี่ยนไปเป็น 10 นะครับผม เขาบอกว่าหลังปรับปรุงนะครับ ค่าสถานะที่เราขยายเพิ่มไว้จะไม่หายไปนะครับ ทำให้ได้ค่า speed ของกันที่เป็น 15 นะครับ ในกรณีที่มันเป็นค่าเดียวกันนะครับ เขาจะอธิบายอย่างนี้นะ นี่นะครับ เขาสมมติเลย อันนี้เลยนะครับผม สมมติว่าเนี่ยเพื่อนๆเห็นปะ speed เป็น 7 speed เป็น 7 บวกหลังไว้ 5 ถ้าเราเปลี่ยน speed เป็น 10 นะครับปั๊บค่าอันนี้ก็จะไม่หายไปเท่ากับว่าเราไม่ต้องมาบวกหลังใหม่นะครับผม เพื่อนๆก็รู้กันอยู่แล้วนะครับ ว่าถ้าเกิดว่าเราจะอัพ speed หินเสริมเพิ่มขึ้นไป 5 นะครับ มันจะต้องใช้ หินลับที่เป็นสีส้ม ซึ่ง หายากอยู่นะครับผม แล้วก็โอกาสที่จะบวกได้ 5 นั้น ยากอยู่นะครับผม เขาบอกว่าในปัจจุบันแม้ว่าจะใช้อัญมณี สำหรับคุณสมบัติประเภทเดียวกัน แต่ค่าสถานะที่ขยายเพิ่มไว้ก็ยังถูกรีเซ็ต ทำให้ต้องพยายามเปลี่ยนคุณสมบัติรองด้วยอัญมณี ให้ได้ค่าที่พึงพอใจก่อน จากนั้นจึงใช้หินลับภายหลัง ใช่เลยครับผม แต่จากการปรับปรุงครั้งนี้นะครับ จะช่วยให้ summoner สามารถใช้หินลับได้โดยไร้ความกังวลใดๆ อย่างไรก็ตามหากอัญมณีคุณสมบัติอื่นเปลี่ยนคุณสมบัติรอง ค่าสถานะที่เพิ่มไว้จะหายไป และรีเซ็ต เป็นคุณสมบัติใหม่เหมือนกับในปัจจุบัน อันนี้ก็ถือว่าสมเหตุสมผลนะครับผม และเขา แฮชแท็กไว้นะครับว่าการเพิ่มบอสธาตุในรอยแยกจู่โจมนะครับ และการ ปรับปรุงใช้หินลับและอัญมณี มีกำหนดจะอัปเดตในช่วงปลายเดือนเมษายนนี้นะครับผม ถือว่าใกล้แล้วนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกำหนดการอัปเดต แรกของเดือนเมษายนกันนะครับผม เขาบอกว่า patch ที่ เวอร์ชัน 8.6.9 นะครับ ซึ่งจะมีการปรับปรุง arena และศึก arena ข้ามเซิร์ฟนะครับผม การปรับปรุงโมเดล monster และพื้นฐาน arena รวมถึงกิจกรรมฉลองครบรอบ 11 ปี ตามที่ได้แจ้งไว้ใน preview ผู้พัฒนาฉบับที่แล้ว จะอัปเดตในวันที่ 12 เมษายนนี้ นี่เพื่อนๆมาแล้วนะครับ นอกจากนี้เนื่องจากเหล่า summoner ได้ให้ความสนใจกันเป็นอย่างมาก เกี่ยวกับเกณฑ์ของการอัปเกรดหลังปรับโครงสร้างลีก arena ใหม่ เราจึงขอแชร์ข้อมูลส่วนนี้ผ่าน preview จากผู้พัฒนาฉบับนี้ค่ะนี่นะครับผม เขาบอกว่านี่นะครับผม หลังที่เราอันนี้เราไปดูก่อนเปลี่ยนก่อนเนาะ ก่อนเปลี่ยน นะครับผมก่อนเปลี่ยนก็คือที่เป็นปัจจุบันนี้นะครับผม ปัจจุบันนี้นะครับ rank ในการเล่น arena และศึก arena ข้ามเซิร์ฟเวอร์นะครับผม มือใหม่นะครับจะเป็นผู้ท้าชิงนะครับน่าจะเป็น ดาว ดำๆ นะครับผม ส่วนผู้ท้าชิง1 2 3นะครับก็คือเหมือนจะเป็น1ทองแดง2ทองแดง3ทองแดงนะครับแต้มตามนี้นะเพื่อนๆ1เงิน2เงิน3เงิน1ทอง2ทอง3ทองแล้วก็1มิ้น2มิ้น3มิ้นแล้วก็ผู้พิทักษ์ก็จะเป็น1แดง2แดง3แดงนะครับ แล้วก็ส่วนตำนานนะครับจะเป็นดาวส้มนะครับอันนี้เป็นแต้มปัจจุบันนะครับผมแต่หลังจากที่เขาปรับเปลี่ยนนะครับในวันที่12เมษายนนะครับผม แต้มก็จะ ถูกดันคะแนนให้น้อยลงนะครับผม ก็ผู้ท้าชิง1นะครับ1เงินเขาจะเอามือใหม่ออก แล้วก็แต้มที่ต่ำกว่า 1,000 นะครับแต้มที่ต่ำกว่า 1,000 จะเป็น1ทองแดงหมดเลยนะครับผมเดานะ ก็แต้มจะปรับลงมาโดนปรับลงมาอย่างละ100นะครับ อันนี้เท่าเดิม1เงิน3เงินนะครับจะ 1,100หมดเลยโอ้โหแย่งกันจัด อันนี้จะเป็น1ทอง3ทองแต้ม 1,200 แต้ม 1,300 จะเป็นดาวมิ้น แล้วก็ 1,400 จะเป็นดาวแดงนะครับ และส่วน 1,500 จะเป็นดาวม่วง เท่านี้เลยนะครับผมส่วนเรื่อง สงครามการยึดครองนะครับผมขออนุญาตไม่ อ่านนะครับเพราะว่าผม ไม่ค่อยรู้เรื่องเลยแล้วผมก็ตีไม่ค่อยเก่งด้วยนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมมาได้รับความรู้กันนะครับผมพร้อมกับผมได้รับรู้ความรู้ไปด้วยนะครับพร้อมๆกับทุกคนที่ชมคลิปนี้จบนะครับผม ก็ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปออกมาด้วยนะครับผม และสำหรับคลิปนี้ผมขอลาคุณผู้ชมทุกคนไปก่อนนะครับสวัสดีครับ